จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไลฟ์วันศุกร์13
ลาดิกาดิกาดิ เฮ้ย เฮ้ย ไฟกระพริบ เฮ้ย คนดูเห็นเหมือนพี่ปะไอ้เชี่ยขนลุก ขนลุก วันศุกร์13เออว่ะ ไอ้เชี่ยวันปล่อยผี ศุกร์13โอ้โหขนลุกเลย เลยเนี่ย อยู่บ้านคนเดียวนะเนี่ยน้อง เฮ้ย โอ้ my god เอ้ยไม่มีหรอกผีอะมันไม่มีจริงหรอกครับน้อง มันเป็นเรื่องมโนครับ ถ้ามันมีจริงอะมาหลอกพี่ดิ ไม่เอาไม่เอา เพื่อ บวก
หลบท่า
เฮ้ยมันจะลบเพื่อ เอา เฮ้ยคนดูพี่ไปก่อนได้ไหมนี่ ไม่มีปลั๊กนะ พี่ไม่ได้เล่นเองนะ ตรงนี้ไม่มีปลั๊กนะ วันนี้ เอ้า จะให้ไลฟ์วันไหนพี่ปกติพี่ก็ไลฟ์ทุกวันอยู่แล้วน้อง เชียร์แล้วไง ไม่มีใคร ในห้องพี่ไม่มีใคร เฮีย พระวิ่งหนีไปแล้วมั้งเนี่ย